ตอนปีศาจเจ้าหญิงหิมะ
อ๋อพี่รู้มิโกะตอนกลางคืนอากาศมันหนาวนะครับ เอาเสื้อสเวตเตอร์หนาๆไปใส่นอนด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหนาวมาก
ไม่ต้องห่วงเลยจ้ะที่กระท่อมเขาจุดเตาผิงไว้ทั้งคืนเลย
อุ้ยไม่นะทำอย่างที่จิโร่เขาพูดแหละเพราะอากาศบนเขามันแปรปรวนง่าย
ใช่แล้วครับ เขาถึงว่าจิตใจผู้หญิงนะเหมือนภูเขาในหน้าหนาว
บ้าจังเลยอ่ะ
ผมโกเองครับ จิโร่มารบกวนหรือเปล่าครับ
เอ๊ะ
แค่มาเฉยๆไม่ได้มารบกวนสักหน่อยนึง
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ครับอรุณสวัสดิ์ครับ อันนี้ พอตื่นขึ้นมาก็มาเห็นที่เตียงแล้วพี่ตกใจหมดเลยรู้ไหม
เฮ้ยก็แหมผมจะรีบไปปีนเขานี่ครับ
นี่จะพาเข้าไปจริงๆเหรอครับเนี่ย
คุณโกไปด้วยกันไหมล่ะคะ
ครับ แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยผมขอลางานไม่ได้ฮะ
โอ้คุณงานยุ่งจังเลยนะคะเนี่ย
มีคดีอะไรเหรอครับ
พวกเราเลื่อนไปวันหลังดีมาก
อ๋อไม่ครับถ้าไม่รังเกียจผมอยากให้ไปกันเลยเพราะว่าพักเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสพาจิโร่เที่ยวเลยนะฮะ
บึ้ม
นี่เป็นเด็กดีนะ
คุณก็อยากได้ของฝากอะไรครับ
<laughs> ไม่อยากได้อะไรหรอก คุณรุมิโกะครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะไปแล้วนะคะ
แล้วเจอกันครับ
ระวังตัวด้วยนะ รุณสวัสดิ์ครับ
เอออรุณสวัสดิ์
เตรียมการอยู่แล้วครับ
มันอาจจะเร็วไปหน่อยนะแต่ก็มีคนหายไป3 คดีแล้ว ยาสึกาทาเกะ คารุอิสวะแล้วก็มานาสะอีก
คดีคนหายมันเป็นงานของตำรวจดีครับ
แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่าทั้ง3 คดีนี้ถ้าหากดูจากสภาพการแล้ว มันเหมือนกับเขาหายไปจากโลกนี้เลย ซึ่งเรื่องก็เป็นอย่างนี้ล่ะ
อ๋อฮะ
ที่เหมือนกันทุกรายหายไปตอนไปปิกนิกกับแฟนแล้วก็ ทั้ง3 คดีก็หายไปเป็นคู่ๆทั้งนั้นน่ะ
หายไปเป็นคู่คู่เลย
มีอะไรเหรอ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไร สองคนนั่นก็ไม่ใช่แฟนกันซะด้วยนี่นะ
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วล่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ รู้ทางไปกระท่อมบนเขาคาเอเดโซะไหมครับ
อ๋อพวกเราก็กำลังจะไปที่นั่นกันพอดีเลยล่ะค่ะ อยู่ข้างหน้านี่เอง ไปด้วยกันสิคะ
แหมก็ดีสิครับรบกวนด้วยนะครับ
ค่ะ
อืมหนูนา
ปลาไหล
เออไอ เอาไงดี ไฟ ใช่แล้วต้องเป็นเตาไฟ
<laughs> เก่งเหมือนกันนะ
เก่ง
เออแผ่นดินไหว
ไหว ไหวตัว
ในนี้มีคู่ไหนเพิ่งแต่งงานใหม่บ้างไหมล่ะครับ
อ๋อนี่สองคนนี้ครับสองคนนี้
อ๋อขอบคุณนะครับ เราสองคนน่ะ เพิ่งจะแต่งกันครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยครับจริงๆแล้วคือเรามีกระท่อมสำหรับคู่แต่งงานใหม่ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ผมจะพาไปพักที่นั่นดีไหมล่ะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับเชิญไปได้เลยนะครับไม่ต้องทำให้เขินหรอกนะเรากันเองอยู่แล้วตามบายตามบาย
เออ เอางั้นเหรอ
เชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญตามเข้าไปเลยครับไปเลย
งั้นเชิญทางนี้
ได้เลยค่ะตาม
ครับไปเลยครับ
ครับ
ไปเลยค่ะ
ถ้าเป็นเขินอยู่ได้ไปเลยไป
เชิญครับ
แล้วเจอกันนะคะ
เลย โอ้ยทำไมหนาวอย่างนี้ โอ้ย หนาว
พี่หนาวไหมครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่ใส่สเวตเตอร์อยู่
แต่หนาวจังเลยนะครับผมจะไปดูเตาผิงสักหน่อย โอ้ยหนาวจัง อ๋อ เฮ้ยร้อนนี่นะ แปลกจังเลย อ๋อ หนาวจังนะครับ
หิมะตกเลยจ้ะ
ใช่แล้วครับแต่ว่าข้างนอกนั่นกลับมีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับปีศาจหิมะเลยเฮ้ยพูดแล้วน่ากลัวจัง เฮ้ย
ปีศาจหิมะนั้นคือปีศาจผู้หญิงในตำนานที่จะปรากฏตัวเมื่อหิมะตก ถึงตัวจะเย็นเป็นน้ำแข็งแต่ว่ากันว่าจริงๆแล้วเธอเป็นปีศาจที่ใจดีแต่ว่าที่ปรากฏตัวขึ้นในตอนนี้จะเป็นปีศาจหิมะที่ใจดีหรือเปล่า
เฮ้ยโนบุโอะนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะหนาวจังเลย
จริงด้วยสิ ไฟก็ยังติดอยู่นี่นา
ช่วยกอดฉันหน่อยนะคะ
อ๋อ ได้
ฮะ
ฮะ
สองคนนั้นน่ะพักอยู่ที่นั่นละมั้ง
ดูเหมือนจะใช่อะ
ยาฮู
นี่อย่าส่งเสียงดังหนวกหูสิ
เมื่อคืนอากาศแปรปรวนถึงขนาดนั้นผมว่าสองคนนั้นคงจะลำบากน่าดูชม
จริงของเธอนะ ไปเยี่ยมเขาหน่อยดีมาก
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าไปนะครับ อ๋อ
ลาก่อนครับลาก่อน
สวัสดีครับ ก่อนครับ ระวังตัวด้วยนะครับ
คู่แต่งงานเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
เขาหายไปแล้วครับ
เขาไปตั้งแต่ยังไม่สว่างเลย
ผมว่าพวกเขาคงรู้สึกอายๆที่จะต้องเจอพวกคุณอีกถ้าไงระวังตัวนะครับ เดินทางระวังระวัง
โชคดีนะคะลาก่อนค่ะ
ลาก่อนครับ
ลาก่อนนะคะ
ลาก่อนครับ
ถ้าที่เราตรวจสอบมาจุดที่มีคนหายไปก็คือทั้ง5จุดนี้แล้วก็จากข้อมูลที่ได้รับมานี่ ทุกจุดที่มีคนหายตัวไปตามเขานั้นจะมีคนดูแลเป็นชายแก่แล้วก็หลานสาว และสำหรับ คนที่หายไปนั้นก็จะมีแต่เฉพาะคู่หญิงสาวเท่านั้นเอง นี่คือจุดที่เหมือนกัน
ชายแก่นั่นกับหลานสาวทำไมถึงไปเป็นเวรเฝ้าล่ะครับ
เพราะว่าคนเฝ้าเวรตัวจริงถูกทางหมู่บ้านเรียกกลับลงจากเขามา แล้วก็ต้องให้พวกเขาไปแทน
นั่นก็หมายความว่าสองคนนั่นคือคนที่น่าสงสัย ใช่ไหมครับ
เขาทำเพื่ออะไรอ่ะ เรียกค่าไถ่เหรอครับ
ไม่ใช่ ครอบครัวของคนที่หายไปไม่ได้ถูกขู่เลย
หัวหน้าครับ มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งหายไปอีกแล้วครับ
ที่ไหนครับ
หายไปแถวปล่องภูเขาไฟ ไดโบซาสึ
คุณโอกาสครับขอดูหน่อยครับ
อ๋อค่ะ
อาทิตย์ก่อน ใช่จริงๆด้วย
มีอะไรอ่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นแจ้งมาว่ามีวัตถุประหลาดบางอย่างร่อนลงที่เขาไดโบซาสึครับ
อย่างนั้นเหรอ บางทีวัตถุประหลาดนั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเหล่านี้ก็เป็นได้
อาจจะเป็นฝีมือมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้น
หน่วยแมทครับ ฮะ เพื่ออ้างอิงเหรอ อ๋อครับ ทราบแล้วครับจะส่งคนไปทันทีครับ หัวหน้าครับมีชายหนุ่มที่สถานีตำรวจบอกว่าเห็นอะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวกับคดีนั่น
ดีมาก ให้โกไปแล้วกันนะ
ครับ
เชิญตามสบายครับเชิญครับ
อ๋อครับ ผมโกจากแมทครับ
อ๋อ โอนมาให้แมททำแล้วเหรอครับเนี่ย
อ้าวครับ เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
เมื่อวานนี้ผมไปเดินเล่นแถวไดโบซาสึ ผมก็เอาปืนกะจะไปล่าสัตว์ด้วย แต่ก็ไม่ได้สัตว์สักตัว ก็เลยฝืนอยู่ต่อจนฟ้ามืดนะครับ ผมก็เดินไปเรื่อยๆจนหลงทางแล้วก็เริ่มเหนื่อย แล้วก็ไปเจอกระท่อมเข้าหลังหนึ่ง ผมก็กะว่าจะเข้าไปขอพักสักคืนหนึ่ง ฮะ ฮะ
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เหมือนกับเรื่องปีศาจหิมะเลยนะคะ
ว่าไงนะ <laughs> ปีศาจหิมะก็ต้องปรากฏตัวต่อหน้าพวกผู้ชายโสดอย่างพวกคุณนะเซ่ <laughs> ไม่เคยได้ยินว่ามีคู่หนุ่มสาวเห็นเลยเนี่ย
โกครับ
เชิญค่ะ
อ้าว กลับมากันแล้วเหรอครับ
ครับ
หืมมีอะไร
ไม่รู้ว่าจะหายสาบสูญหรือเปล่า แต่ว่ามีคู่แต่งงานใหม่หายไปค่ะ ใช่ไหมจิโร่คุง
ครับ เพราะเขาถูกเรียกให้ไปนอนอีกกระท่อมหนึ่ง
คนอยู่เวรนี่ใช่ชายแก่กับหลานสาวหรือเปล่า
ทำไมถึงรู้ล่ะ
มีหิมะตกด้วยใช่ไหม
ตกสิคะ
ผมออกไปดูข้างนอกด้วย แล้วก็ยังเห็นผู้หญิงยืนอยู่ด้วยเลย
เรียกศูนย์ เรียกศูนย์ ผมโกครับ ปรับเรดาร์ไปที่ศูนย์กลางเขตเอด้วย คิดว่าเมื่อคืนที่นั่นน่ะมีมนุษย์ต่างดาวเข้ามา
นั่นมนุษย์ต่างดาวเหรอครับ
แหล่งข่าวของโกเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่า
ผมว่าสองคนนั่นคงไม่โกหกหรอกครับ
ใช่แล้วครับเพราะว่ารายงานของจิโร่คุงก็มักจะถูกต้องเสมอครับ
ฮะ วัตถุประหลาด ทุกคนปฏิบัติการได้
จะเริ่มโจมตีแล้ว
ตกลง เอาละลงจอดกันได้เลย วาย ก็เขาตายแล้วเนี่ย เป็นไง
หัวใจยังเต้นอยู่ เขาถูกแช่แข็งด้วยวิธีพิเศษ คงถูกแช่แข็งทั้งเป็น
เข้าใจแล้ว ต้องเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวแน่
เป็นยังไงครับ
ไม่ผิดแน่เลยค่ะสองคนนี่แหละที่หายตัวไป
ถึงสองคนนั้นจะปลอดภัยแต่อีก5คู่คงถูกส่งออกไปนอกโลกด้วยยานแล้วล่ะ
อ๋อ มนุษย์ต่างดาวไปทำแบบนั้นเพื่ออะไรครับ
แช่แข็งทั้งเป็นแล้วเอาเฉพาะคู่หนุ่มสาว หัวหน้าครับมันอาจจะเป็นแผนที่จะสร้างมนุษย์ที่นอกโลกก็ได้นะครับ
ฮะ กระท่อมหลังนั้นแหละครับ
เอาละ ดีแล้ว จิโร่คุงกับรูมิโกะจังคุณอยู่นี่กับโอกาสนะ
เอาละมาทางนี้ค่ะ
กระจายกำลัง
อ่ะ เอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
มีอะไรแล้วครับอ๋อพวกคุณมาจากหน่วยแมทใช่หรือเปล่าเนี่ย
คุณคือคนเฝ้าที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานซืนคุณอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
อ้าวคุณรู้เรื่องเมื่อวานซืนได้ยังไงเนี่ย คืออย่างนี้นะครับจู่ๆผมลงมาทำธุระในหมู่บ้านนนน่ะดังนั้นแล้วมันดึกมากแล้วด้วยเมื่อวันซืนผมก็ต้องไปปิดกระท่อมแล้วลงมาในเมืองนั่นแหละครับ
แล้วคุณมีกระท่อมอีกหลังไหมครับ
อ้าวพวกคุณรู้ไปหมดทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย ครับมีกระท่อมหลังเล็กที่ปกติจะไม่ได้ใช้อยู่ทางด้านโน้นนะครับ
อ๋อใช่แล้ว ฮะอยู่นี่ไง เออ พวกแก เป็นมนุษย์ต่างดาวงั้นใช่ไหม
ในที่สุดพวกแกก็รู้จนได้ ข้าคือมนุษย์ต่างดาวแบล็กที่มาจากดาวเสาร์นุ่น <laughs> บนดาวเสาร์ของเรากำลังต้องการทาสอยู่และเราก็หมายตาดาวโลกที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลเดียวกันเราจะขโมยคู่หนุ่มสาว 1,000 คู่ออกไปจากโลกเพื่อให้ผลิตลูกหลานออกดอกออกผลออกมาให้เป็นทาสรับใช้เราเยอะๆยังไงโดยการใช้ตำนานของประเทศนี้ให้เป็นประโยชน์นั่นเอง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ย
อะไรอะไรขยุกขยุยขยับขยื่นนี่ แน่ แน่ <laughs> จงยืนแข็งทื่อมาลื้ออย่างนั้นตลอดไปเถอะ <laughs> ไป ไป
หยุดนะ
แน่ ยังดื้อ ดื้อด้าน ยังไง เอาละเจ้าบ้านี่ตามตื้อจริงสโนก้อน ดูสิจะตามอีกไหม
หยุดเดี๋ยวนี้
แม่ถูกมาเล่นงาน เฮงกา
ฮาจิโร่คุง
ตามมาสโนก้อน อ้าวสโนก้อนปีศาจหิมะจงแปลงเป็นสโนก้อน จงทำให้อุลตร้าแมนตาเหลืองนั้น เป็นน้ำแข็ง นั่นพ่นเข้าไปพ่นเข้าไปที่หน้านั่น
อุลตร้าแมนแพ้มาแล้ว
ฮ่าจากที่เห็นนี่คือเราสำเร็จแล้ว อุลตร้าแมนหัวขาด
ต่อกันแล้ว
อ้าวมันประกอบร่างต่อกันได้อย่างไร หน่อยเจ็บใจเลย
ชัยโย ชัย
โอ้ย
หัวหน้า
เออแล้ว โกเป็นไงบ้างอะ
คิดว่าเขาตามปีศาจหิมะไปนะคะ
ผู้กองครับ
ฮะฮะฮะ โอ้
ฮะ อุลตร้าแมนนะ
โอ้โห
ยังไง
อุลตร้าแมนปราบปีศาจหิมะได้สำเร็จแล้ว
อย่างนั้นเหรอ
ใช่
<laughs> ดีมากงั้นไปตามหาโกกันเถอะไป
ครับ
เอ้นี่มัน จุดไหนล่ะเนี่ย
อ้าว
หาคุณใครล่ะ
คุณปู่ข้าหนูกลัว
ไม่ต้องกลัว
พวกคุณคือ
แต่ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะครับ
อะไรกันที่นี่มัน อิวาดาเคะครับ
อิวาดาเคะ
ครับ
พวกเราสองคนเป็นคนเฝ้ากระท่อมอยู่ที่เขายาสึกาทาเคะนะครับ
อ้าวคุณโกครับ
ชอบมาทีหลังอยู่เรื่อยคนนี้
หัวหน้า สองคนเนี่ย ถูกปีศาจเล่นงานที่ยาสึกาทาเคะแล้วยืมร่างมาใช้ละมั้งครับ
โอ้โหหลานคุณนี่ผิวขาวเหมือนหิมะเลย
อ๋อครับ หลานของผมคนนี้ ทุกคนเขาตั้งชื่อว่าให้เป็นเจ้าหญิงหิมะแห่งยาสึกาทาเคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เจ้าหญิงหิมะอย่างนั้นเหรอ
ครับ
พวกมนุษย์ต่างดาวถึงได้ความคิดขึ้นมา เอาละกลับก็ได้แล้ว
ครับ
ลงเขากันเลย
ครับ
โชคดีนะครับ
เชิญนะคะ
เอา